สวัสดีครับ สวัสดี คืนวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คืนนี้มาเจอกันในรอบดึกครับ นะครับ เป็น เป็นจังหวะนะครับที่ วันนี้อยากจะมีโอกาสมาเล่า ถึงโครงการซิมปันสุขนะครับ เรา เป็นโครงการที่ไม่ใช่แค่ เติมเงินมือถือ ไม่ใช่แค่ซื้อแพ็กเกจเน็ตนะครับ เรายังมี สิ่งต่างๆอีกมากมาย ที่ซ่อนอยู่ในโครงการซิมปันสุขนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าโครงการซิมปันสุขมีอะไรดีนะครับวันวันนี้บอกได้เลยครับว่า โครงการซิมปันสุขนั้น มีอะไรดีๆเยอะแยะซ่อนอยู่ในโครงการนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ก็ อาจจะ มันจะบอกว่า เสียใจแทนด้วยก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าเสียดายโอกาสแทน พี่น้องชาวบ้านอย่างพวกเราครับที่จะได้มีโอกาส เรียกว่าได้รับสวัสดิการได้รับ สิ่งที่ ชีวิต อย่างพวกเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับนะครับ เราเป็นชาวบ้านเราอาจจะไม่เคย ได้รับสวัสดิการเราอาจจะไม่ได้เคยมีหลักประกันอะไรพวกนี้นะครับ แล้วการที่เราจะมี ทำไปขอสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยเราจะกู้เงินจะทำอะไรเนี่ย มันส่วนใหญ่เราเราไม่ค่อยได้รับผลประโยชน์นะครับไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนั้น สวัสดีนะครับพี่หนุ่ยอุบลนะครับสบายดีนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับ คือสำหรับวันนี้ครับผมอยากให้ให้ฟังผมผมจะพูดไม่นานนะเพราะมันเป็นสิทธิประโยชน์โดยเฉพาะ ในช่วงนี้นะครับในเดือนนี้เท่านั้นนะครับในช่วงนี้ในเดือนนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ของโครงการซิมปันสุขนะครับ สำหรับคนที่เป็นสมาชิก นะครับเอามาให้เอามาซิมหนึ่ง วันที่สิบหกได้ครับพี่ได้ได้ได้ไม่ต้องรอให้ถูกหวยนะ ไม่ต้องรอให้ถูกหวยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยซื้อสิทธิ์การเป็น dealer นะครับไม่ได้พูดเล่นนะครับวันนี้ ถ้าวันนี้นะครับ คนที่เป็นสมาชิกเนี่ยของโครงการซิมปันสุขนะครับ ตอนนี้นะครับโครงการเราได้จัดตั้งสหกรณ์นะครับเรามีสิทธิ์เป็นสหกรณ์นะครับแล้วก็สามารถฝากเงินสามารถกู้ยืมเงินจากสหกรณ์ได้และในสหกรณ์ยังมี การจัดตั้งฌาปนกิจนะครับคนที่เสียชีวิตในโครงการซิมปันสุขนะครับได้หนึ่งล้านบาทนะครับ หนึ่งล้านบาทนะครับฟังให้ดีนะฮะ คนที่เป็นสมาชิกนะครับ คนที่เป็นสมาชิกเมื่อเสียชีวิตอยู่ในโครงการซิมปันสุขกันได้หนึ่งล้านบาทนะครับ แต่นะครับ หลังจากวันที่หนึ่ง ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ย จะมีการ กำหนดอายุของคนเข้าร่วมโครงการ นะครับสวัสดีครับพี่อับบาสครับอับบาส บินอิบราฮิมนะครับจากปัตตานีนะครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีรอบดึกนะครับวันนี้มาเล่าเล่าต่อนะครับเรามาเล่าต่อนะครับ คือ อ่า เนื่องจากว่าอ่า สหกรณ์ของโครงการซิมปันสุขเนี่ยครับที่เราที่ทางค่ายฟิวจัดตั้งขึ้นเนี่ย จะมีสมาชิกเข้ามาใช้บริการกันอย่างมากมายนะครับ จึงเป็นเหตุให้ครับสิ่งที่ตามมาก็คือในเรื่องของฌาปนกิจ นะครับตอนนี้นะครับจากตอนนี้ในอดีตจนถึงสิ้นเดือน กันยาเนี่ยครับ กำหนดแค่อายุสิบแปดปีขึ้นไป นั่นหมายความว่าจะอายุเจ็ดสิบก็ได้ แปดสิบก็ได้ก็สามารถเป็นสมาชิกได้ นั่นหมายความว่าเป็น dealer โครงการซิมสุขก็สามารถเป็นสมาชิกสหกรณ์ก็สามารถที่จะ ได้รับเขาเรียกว่าเงินฌาปนกิจในกรณีที่ท่านเสียชีวิตรายละหนึ่งล้านบาทนะครับทางค่ายฟิวเนี่ยไม่ต้องการที่จะ เสียชีวิตแล้วจะมาจ่ายแค่หนึ่งแสนไม่ใช่ครับเพราะผมเห็นหลายๆที่นะฮะไม่ว่าจะ ฌาปนกิจของธกสนะครับของพ่อแม่เราเนี่ยจ่ายกันปีละหลายพันบาทครับสามสี่ห้าพัน อ่าพอเสียชีวิตมาก็ได้ศพละประมาณสองแสนอะไรอย่างเงี้ยครับนี่นี่คือของฌาปนกิจทั่วไปแต่ในโครงการซิมปันสุขครับหนึ่งล้านบาทครับ แต่ จะต้องเป็น dealer ภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ เป็น dealer ภายในเดือนนี้เท่านั้น ถ้าหลังจากวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปแล้วเนี่ย คนที่จะมาเป็นสมาชิกได้ต้องอายุระหว่างสิบแปดปีถึงหกสิบปีเท่านั้นครับ หกสิบเอ็ดปีไม่ได้ครับ ไม่ได้มีโอกาส ที่จะเข้าร่วมกับฌาปนกิจนะครับนั่นมันเป็นหลักของระบบของฌาปนกิจทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับซึ่งโอกาสนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับวันนี้ถ้าถ้าเกิดว่าเรา ไม่มีอะไรนะครับให้คุณพ่อคุณแม่นะครับเราก็ควรจะจะทำหรือว่าสมัคร dealer ให้กับคุณพ่อคุณแม่ของเราไว้นะครับเพื่อในอนาคตนะครับ เราเราเราไม่ได้หมายว่าเราจะเอาชีวิตของท่านมาค้าขายนะครับแต่ว่ามันเป็นการ เรียกว่า เขาเรียกว่ายังไงฮะคือ เป็นเป็นลักษณะว่าในกรณีที่มี การล้มหายตายจากนะครับสิ่งที่ตามมาคือค่าใช้จ่ายในการทำงานศพงานอะไรเนี่ยซึ่งโครงการซิมสุขเล็งเห็นตรงนี้ครับเลยจัดตั้ง สหกรณ์ขึ้นมา สวัสดีครับเพื่อน อืม จักระอะไรเนี่ย ทรสามห้ามาดีเพื่อนอ่านไม่ออกวะเนี่ย <laughs> เจอกับปลานะครับ โอเคโอเคทรสามห้าสบายดีนะเพื่อนนะครับโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่ดีมากๆนะครับและโครงการนี้ครับ สำหรับคนที่จะเป็นสมาชิกเน้นย้ำครับ ในช่วงนี้อายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไป เจ็ดสิบปีสมัครได้แปดสิบปีสมัครได้เก้าสิบปีสมัครได้นะครับแต่ต้องอยู่ในเดือนนี้เท่านั้นแต่หลังจากเดือนนี้ไปแล้วครับหลังจากเดือนนี้ไปแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาเป็นต้นไปเนี่ยการเป็นสมาชิกสหกรณ์เนี่ยที่จะสามารถกู้ยืมเงินได้เนี่ย ต้องอายุสิบแปดปีถึงหกสิบปีเท่านั้นหกสิบเอ็ดปีไม่ได้ครับสมัครไม่ได้มาเป็น dealer ไม่ได้ฉะนั้นใครตอนนี้อายุหกสิบเอ็ด หกสิบสองเนี่ย ให้สมัครเป็น dealer ด่วนเลยนะครับถ้าต้องการที่จะเข้าร่วมสหกรณ์สามารถกู้ยืมเงินได้รวมทั้งในกรณีที่ท่านเสียชีวิตเนี่ยท่านสามารถที่จะ มีรายได้ไม่ใช่มีรายได้สิท่านจะได้ค่าฌาปนกิจหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งล้านบาทก็เอาไว้เป็นให้กับ ญาตินะครับไว้ท่านจัดจัดงานศพอะไรพวกนี้นะครับอันนี้คือคร่าวๆนะครับแล้วยังไม่พอนะครับเรายังมีสหกรณ์ร้านค้านะครับ สวัสดีครับคุณพี่ประสบศิลป์วงไม้โครดนะครับก็ มาทักทายกันนะครับ แจ้งข่าวบอกพี่น้องเลยนะครับมีเวลาอีกไม่กี่วันนะครับสิบกว่าวันนะครับสิบกว่าวัน ก็วันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับก็เหลือเวลาอีกประมาณสิบเก้าวันนะครับสำหรับใครที่อายุเกินหกสิบไปแล้ว ถ้าหลังจากนี้หมดสิทธิ์นะครับผมบอกได้เลยท่านจะเสียดาย ต้องขอบคุณบอสเต๋นะครับบอสใหญ่ใจดีมีวิธีพา dealer รวยนะครับที่ เปิดโปรเจกต์หมายถึงว่าให้สิทธิ์สำหรับ dealer เก่า อย่างคนที่สมัครมาตั้งแต่เริ่มโครงการตั้งแต่วันที่สี่มกรานะครับจนมาถึงวันนี้ถือว่าเป็น dealer เก่า แต่ถ้าวันที่หนึ่งตุลาเป็นต้นไปเนี่ยถือว่าเป็น dealer ใหม่ ก็จะได้สวัสดิการแบบใหม่ ก็มีการกำหนดอายุขึ้นมาอีกครับต้องไม่เกินหกสิบปีสิบแปดปีถึงหกสิบปีครับเป็น dealer ได้หกสิบเอ็ดปีไม่ได้นะครับนะครับไม่ได้นะครับแต่ถ้าวันนี้ท่านหกสิบเอ็ดปี ถ้าท่านสมัคร dealer ตัวนี้ได้ครับเข้าเกณฑ์เพราะถือว่าเป็น dealer เก่า ได้สิทธิ์ไปนะครับถือว่าให้สิทธิ์ไปถือว่าเป็น dealer รุ่นบุกเบิกกับบริษัทก็อายุเท่าไหร่เราก็ให้นะครับแต่หลังจากวันที่หนึ่งไปแล้วครับหนึ่งตุลาไปแล้วไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่ทางบริษัทเดี๋ยวจะมาประกาศเป็นทางการอีกทีว่าขั้นตอนการเข้าเข้ายังไงนะครับผมก็เห็นว่าคือจริงๆอยากจะมาพูดเพราะอะไรครับเพราะว่า หลายๆคนเนี่ยไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นทหารตำรวจไม่ได้มีสหกรณ์ทหารไม่ได้มีสหกรณ์พยาบาลไม่มีสหกรณ์ครูเราเป็นชาวไร่ชาวนาครับค้าขายมันไม่มีสหกรณ์ ถ้าเราจะเป็นของสหกรณ์ของเกษตรกรก็เป็นธกสไงฮะ ของธกสของสหกรณ์ อ่าต่างๆเนี่ย ปีหนึ่งจ่ายตั้งหลายพันครับจ่ายหลายพันบาทครับแต่พอเสียชีวิตมาก็จะได้ ประมาณเสียชีวิตนะครับในกรณีเสียชีวิตก็จะได้ประมาณ สองแสน อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งซึ่งถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะแต่ถือว่าไม่เยอะนะครับถือว่ายังน้อยอยู่นะครับแต่ในโครงการซิมปันสุขเนี่ยทางบริษัท ค่ายฟิลเนี่ยเดี๋ยวจะมาประกาศเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับตั้งเป้าที่หนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้าน หนึ่งล้านบาทนะครับในกรณีที่เสียชีวิตนะครับประชาสัมพันธ์ไปได้เลยคือเอาง่ายๆว่าเราไม่ได้แค่มีแค่ เป็น dealer มาเติมเงินนะครับมาเติมเงินมาเติมซื้อแพ็กเกจเน็ตเท่านั้นครับเรายังมีไส้ในที่อยู่ในโครงการอีกเยอะแยะมากมายพี่อับบาสบอกว่าปันสุข จริงๆครับใช่ครับปันทุกเรื่องครับ เรามีมูลนิธิด้วยนะครับโครงการซิมปันสุขเนี่ยคือบอสเนี่ยไม่ไม่ต้องการที่จะเอากำไรมากครับนะครับเราไม่ทำงานกับคนแบบนี้เราจะไปทำงานกับบอสแบบไหนครับนะครับมีมูลนิธิเป็นของโครงการซิมปันสุขนะครับเงินที่ได้ก็เป็นของมูลนิธิด้วยส่วนหนึ่งนะครับคือคือวันนี้ครับเราไม่ได้เหนื่อยฟรีผมบอกเลยครับเราไม่ได้เหนื่อยฟรีนะครับ คือต้องต้องบอกว่าวันนี้ครับ เรามาร่วมโครงการซิมปันสุขเนี่ยซึ่งโครงการซิมปันสุขเนี่ยเป็นของค่ายฟิลเนี่ยเป็นค่ายมือถือ นะครับที่ ต้องบอกว่าเรา เราจะทะยานเป็นอันดับอันดับสี่ของประเทศไทย ค่ายที่ครองตลาดอยู่ตอนนี้มี เอ เอส นะครับมี สี่สิบจุดสี่ ล้านเลขหมาย ดี แท็ก สามสิบจุดหก ล้านเลขหมายนะครับ อ่า True นะครับ True สามสิบจุดหก ล้านเลขหมาย ดี แท็ก เนี่ยมีสิบ สิบแปดจุดเก้า ล้านเลขหมายสามค่ายใน เก้าสิบจุดเก้า ล้านเลขหมายครับ เบอร์มือถือในประเทศไทยมีหนึ่งร้อยล้านเลขหมายครับอยู่กับสามค่ายนี้ถ้าถ้าเกือบไม่ใช่เกือบเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับมีอยู่ค่ายเล็กๆตอนนี้ค่ายมือถือในประเทศไทยมีทั้งหมดอ่า สิบเอ็ดค่ายครับค่ายฟิลเป็นค่ายที่สิบ พี่ประสบสินบอกว่าสุดยอดของธุรกิจ ผมว่าผมเกิดมานานผมเพิ่งเคยเจอเนี่ยธุรกิจนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทในครั้งเดียวครับเก็บเกี่ยวตลอดชีวิต มันมันจะมันจะมีอะไรขาดทุนอีกครับมันไม่มีมันปิดประตูขาดทุนครับมีแต่กำไรครับ นะครับคนที่ขึ้นตำแหน่งขึ้นมาเป็น star เป็น star เนี่ยมีองค์กรยี่สิบสาขาขึ้นไปเนี่ยโบนัสตอนนี้ สองสาม หมื่นแล้วครับรายได้นะครับคนที่ขึ้นมาเป็น star เนี่ยรายได้หลักแสนแล้วครับ ถ้าเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยเป็นหลักล้านไปจนถึงหลักหลายๆแสนไปจนถึงหลักล้านนะครับในโครงการนี้เปิดมาแค่แปดเดือนครับมีคนรายได้ร่วมสองล้าน หลักล้านหลักหลายๆแสนหลักแสนกว่าบาทเพียบเลยครับในในโครงการซิมปันสุขนะครับซึ่งจะเหลือเวลาอีกเจ็ดเดือนนะครับ วันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเราก็จะยุติโครงการในเฟสที่หนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะรับลูกค้า เฟสต่อไปเนี่ยคือลูกค้าแล้วทีนี้เนี่ยคุณอยากมาใช้โปรถูกๆดีๆมา เรารับหมดครับ แต่ตอนนี้เป็นเฟสของคนที่เป็น dealer เป็น partner กับบริษัทครับ เราอยู่ในเฟสที่หนึ่ง ในส่วนสามค่ายยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น เอ เอส ดี แท็ก ทู เนี่ย นะครับเขาอยู่ในเฟสที่สองครับเขาเป็นเฟสของการรับลูกค้าเขาเรียกว่าเป็นเฟสของการ ดูแลลูกค้าให้ลูกค้าอยู่กับเขาเขาก็จะออกโปรถูกๆโปรดีๆออกมาให้เราครับให้เราใช้งานโปรพันกว่าบาทเป็นปีอย่างเงี้ยเพื่อดึงเราให้เป็นลูกค้าเป็นฐานลูกค้าเขาตลอดไป แต่ในส่วนของค่ายฟิลเนี่ยเป็น phase ที่หนึ่งครับเป็น phase ของการหา dealer ก่อนนะครับแล้วการเป็น dealer ของเรา ทำหน้าที่ได้เหมือนกับ shop เหล่านั้นนะครับ shop สามค่ายเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นเติมเงินลงทะเบียนซิมย้ายค่ายซื้อแพ็กเกจเน็ต อะไรต่างๆทำได้หมดครับในอนาคตเนี่ยเราจะมีกระเป๋า e-wallet ของเรา ฟิล ฟิล wallet นะครับเป็นของเราด้วยเราก็จะใช้ตรงเนี้ยในการจับจ่ายใช้สอยและในโครงการครับคนที่เป็น dealer นะครับยังไม่พอนะครับนอกจากเราเป็นสมาชิกสองสหกรณ์แล้วเนี่ย เราได้รับสวัสดิการแล้วเนี่ยยังสามารถนำสินค้าของตัวเองที่มีอยู่นะครับที่เป็นสินค้าตัวเองเอามาวางขายใน shop dealer ของโครงการซิมสุขได้ฟรีอีกครับ ในอนาคตถ้าวันนี้ครับสาขาในอนาคตสาขาครบหนึ่งล้านสาขาแสดงว่าถ้าเราเอาสินค้าของเราหนึ่งชิ้นมาวางอยู่ใน shop ออนไลน์เนี่ยคนก็จะเห็นเราหนึ่งล้านคนเป็นอย่างน้อยครับสินค้าชิ้นนั้นถ้าสมมติว่าสินค้าชิ้นนั้นเป็นสบู่กาแฟหรืออะไรก็แล้วแต่ มีกำไรชิ้นละสิบบาทครับ ถ้าเดือนหนึ่งท่านสามารถจำหน่ายได้ชิ้นละอ่าหมื่นชิ้นแล้วกันไม่ต้องเป็นล้านชิ้นอ่ะหมื่นชิ้นกำไรชิ้นละสิบบาทเนี่ยเดือนละแสนแล้วนะครับอันนี้อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เราจะมีรายได้สำหรับคนที่มีสินค้า แต่สำหรับคนไม่มีสินค้าก็สามารถแชร์อ่าเขาเรียกว่าอ่าเชียร์แชร์สินค้าเนี่ยให้กับผู้มุ่งหวังเขาซื้อเราก็จะมีรายได้ด้วยในอนาคตอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าอีกกระเป๋าหนึ่งอีกเช่นเดียวกันครับเราไม่ใช่แค่เติมเงินนะครับอันเติมเงิน เต็มลูปของเราน่ะหนึ่งแตกสิบครับเราแนะนำสิบสิบคนไปแนะนำร้อยร้อยเป็นพันพันไปหมื่นหมื่นไปแสนแสนไปล้านล้านไปสิบล้านน่ะค่าเติมเงินเฉพาะตรงนั้นน่ะ ถ้าเติมคนละสามร้อยเราก็จะมีรายได้รวมๆเดือนละห้าสิบล้านครับไอ้ตรงนั้นอีกต่างหากอีกครับ passive income เลยครับหยุดทำรายได้ไม่หยุดเพราะอะไรครับเพราะทุกคนต้องเติมเงินเมื่อเน็ตเขาหมดเขาก็ต้องเติมของเขาเน็ตเขาหมดเขาจะเติมของเขาเองครับแล้วยิ่งต่อไปมีสวัสดิการเข้ามาในเรื่องของเป็นสหกรณ์เนี่ยนะครับแล้วมีเรื่องของฌาปนกิจเข้ามาด้วยทุกคนจะต้องไม่ทำให้ซิมของตัวเองตายทุกคนต้องเติมขั้นต่ำไว้อย่างน้อยเดือนละห้าสิบบาทครับเพื่อรักษาซิมไว้ นะครับเผื่อว่าท่านเสียชีวิต ก็ได้รับเงินฌาปนกิจหนึ่งล้านบาทจากโครงการ ซึ่งซึ่งหาไม่ได้แล้วในยุคนี้ครับวันนี้เราไม่มีเครดิตถ้าเราจะไปกู้แบงก์กู้อะไรเขาก็ถามหานู่นหานี่สลิปเงินนงเงินเดือนจีปาถะครับแต่วันนี้ครับถ้าท่านอยู่ในโครงการซิมปันสุขท่านก็สามารถที่จะมากู้ยืมกับ สหกรณ์ของซิมปันสุขได้ นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นสวัสดิการสำหรับพวกเราฉะนั้นครับ ผมอยากจะบอกว่าวันนี้ท่านอาจจะไม่ได้อยู่หน่วยงานที่เป็น อของรัฐบาลของอะไรต่างๆเราไม่ใช่ครูเราไม่ใช่ทหารไม่ใช่พวกนี้เราไม่มีสหกรณ์ เป็นของตัวเราแต่วันนี้ปันสุขกำลังทำให้ท่าน และก็เป็น เขาเรียกว่าเป็น สหกรณ์ใหญ่ นะครับทั้งประเทศ นะครับคนทั้งประเทศอ่ะคิดดูครับแต่ว่ามันก็จะต้องกำหนดด้วยเงื่อนไขของอายุ หลังจากวันที่หนึ่งตุลาเป็นต้นไปก็คือ อายุสิบแปดปีถึงหกสิบปีเท่านั้นที่จะสามารถรับเงินฌาปนกิจได้แต่ในช่วงนี้ คนที่อายุเกินหกสิบสามารถสมัครได้ ถ้าท่านสมัครได้ท่านก็เข้าเงื่อนไขเพราะเราอยู่ใน ถือว่าเป็น dealer ปันสุขรุ่นแรก รุ่นเก่านะครับสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับแต่ถ้าหลังจากวันที่หนึ่งไปแล้วไม่มีสิทธิ์นะครับบอกได้เลยไม่มีสิทธิ์นะครับ นี่นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อนะครับให้ให้ทุกคนว่ามันมีโอกาสนะ เราไม่ได้เอา ความเป็นความตายมาหาเงินไม่ใช่ครับแต่ว่ามันเป็นสวัสดิการมันเป็นความมั่นคง ลึกๆสำหรับเรานะครับว่า สมมติว่าตัวเราเองเนี่ย เราทำงานไปแหละมันเราไม่รู้หรอกครับเราจะตายวันตายพรุ่งครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปนะครับอย่างน้อยก็ยังมีเงินหนึ่งล้านเนี่ยไว้ให้ให้สำหรับครอบครัว ไม่ใช่น้อยนะครับหนึ่งล้านเนี่ยสามารถ ที่จะปลดหนี้ปลดสินเล็กๆน้อยๆได้นะครับสามารถจัดงานศพได้เราไม่อยากตายนะครับแต่ว่า ทุกคนต้องตาย ทุกคนต้องตายเมื่อถึงเวลา นะครับแต่ถ้าถึงเวลานั้นน่ะ ถ้าเรามีสวัสดิการตรงนี้ นะครับมันก็ทำให้ครอบครัวเนี่ยไม่ไม่ต้องเสียขวัญมากเพราะเสียใจอยู่แล้วแต่ว่าไม่ต้องเสียขวัญมากเพราะอย่างน้อยก็มีเงิน จัดงานศพอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คืออยากจะเล่าให้ฟัง ว่าเป็นอย่างนี้และก็ ระยะเวลาเนี่ยถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นสำหรับคนที่อายุเกินหกสิบ นะครับคนที่อายุเน้นเกินหกสิบปีขึ้นไปนะฮะ ถ้าจะสมัครต้องสมัครในเดือนนี้เลย นะสามสิบกันยายนเป็นวันสุดท้ายนะครับก่อนหกทุ่มแต่ถ้าหลังจากนั้น sorry เสียใจด้วยนะครับท่านได้แต่เป็นลูกค้านะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเป็น dealer ร่วมกับเราและท่านก็ไม่สามารถที่จะมาใช้สวัสดิการของสหกรณ์ร่วมกับเราได้ก็ ก็ถือว่าท่านพลาดไปนะครับตามจังหวะนะฮะเราก็ไม่ได้ว่ากันแล้วแต่โอกาสใครจะเห็นไม่เห็นก็เรื่องของท่านผมมาเล่าแล้วท่านมาฟังแล้วท่านก็คิดว่าขำๆก็ก็แล้วแต่ท่านนะครับแต่สำหรับมุมของผมเนี่ย เงินจำนวนนี้ มันไม่ใช่น้อยครับเงินล้านเนี่ยนะครับสหกรณ์หลายๆสหกรณ์ ถ้าจะได้หลักล้านเนี่ยมันไม่ธรรมดาครับแต่วันนี้เราเป็นคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำถ้าเราเข้ามาเป็น dealer ซิมปันสุขแล้วเราได้รับสวัสดิการอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราอุ่นใจ นะครับเราก็ทำให้เราอุ่นใจและที่สำคัญครับ product ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเน็ตสัญญาณมือถือเนี่ยเราต้องใช้อยู่แล้วครับเดือนละสามร้อย สี่ร้อยเราเติมอยู่แล้วนะครับถ้าเติมกับค่ายฟิลแล้วมีรายได้ขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่ง ไม่ดีกว่า นะครับมันไม่ดีกว่าหรอนะครับค่ายเดิมเราก็ใช้ไปครับเราก็มาใช้ค่ายนี้อีกค่ายหนึ่งเพื่อให้เรามีรายได้เพิ่ม อีกช่องทางหนึ่งนะครับคุณรับราชการอะไรก็แล้วแต่คุณก็มีงานประจำคุณเป็นพนักงานวิสาหกิจอะไรก็แล้วแต่ครับนะครับคือ อย่างน้อยครับอย่างน้อยเราก็ยังมี อะไรที่มันพอที่จะประคับประคอง ให้ครอบครัวเนี่ยมีความมั่นคงมั่งคั่งได้บ้างอันนี้น่าจะเป็นโอกาสดีอันนี้ไม่ได้คุยเรื่อง ธุรกิจเลยนะครับในเรื่องของแผนธุรกิจนะครับเดี๋ยวค่อยเข้าไปตามดูใน YouTube ผมนะครับว่าแผนมันจะมีรายได้ยังไงเดือนละแสนเดือนละล้านนะครับจากการใช้โทรศัพท์เนี่ยฮะจากที่เราไม่เคยได้เนี่ยเราจะได้ยังไงนะครับตอนนี้เป็นเฟสที่หนึ่งอยู่นะครับเฟสของการรับสมัคร dealer นะครับแล้วเขาก็จะมีค่าคอมมิชชั่น คืองบกลางของเขาเนี่ยเขามีอยู่แล้วครับหลายพันล้าน เขาไม่เอางบตรงนี้ไปไปทุ่มโฆษณาเหมือนเหมือนค่ายยักษ์ใหญ่ที่สามสี่ค่ายที่เขาทำกันนะครับเขาเอางบก้อนนี้มาโยนมาที่ ตัว dealer ที่อยู่ในพื้นที่ให้ dealer เนี่ย ไปขยายสาขา การที่ dealer ขยายสาขาแต่ละสาขาก็ทำให้เขามีรายได้ด้วย อันนี้ครับเป็นเป็นงานที่เกิดขึ้นในชุมชน เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า เขาเอางบไปเทกับโฆษณาเนี่ยเงินก็จะไปอยู่กับใครครับก็อยู่กับพวกกลุ่มโฆษณาพรีเซนเตอร์ดาราพวกนั้นไปพวกเราก็ไม่ได้ประโยชน์เราก็ได้เป็นผู้ใช้ สิ้นเดือนเราก็ไปจ่าย ไปจ่ายเดือนไหนแล้วไม่จ่ายไม่จ่ายเขาก็ตัดเราอะครับเขาก็ตัดเบอร์เราก็ไม่ได้ใช้งาน จนกว่าเราจะเอาเงินไปจ่ายเราถึงได้ใช้งานครับนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ในอดีต ตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นอย่างนั้นอยู่นะครับแต่วันนี้ครับ ค่ายฟิลเนี่ยเป็นค่ายน้องใหม่นะครับที่บอกว่าผมบอกได้เลยว่าเป็นค่ายที่เกิดมาเพื่อคนไทยโดยแท้นะครับเกิดมาเพื่อคนไทย เป็น บริษัทของคนไทย นะครับธุรกิจ ของคนไทยเงินทองไม่รั่วไหลเพราะว่าค่ายฟิลเนี่ยใช้โครงข่ายเสาสัญญาณของ เอ็น ที ครับ เอ็น ที ก็คือบริษัทบมจ.โทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน นะครับ เป็นการควบรวบกิจการของนะครับบริษัท ที โอ ที กับ แคช เทเลคอม เมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยรวมรวมเป็นบริษัทเดียวคือบริษัท เอ็น ที ครับ แล้วก็มีกระทรวงการคลังครับถือหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มีโครงข่ายเสาสัญญาณ สองหมื่นห้าพัน ต้นครับ สองหมื่นห้าพัน ต้น นะครับ สองหมื่นห้าพัน ต้น นะครับนี่นี่นี่คือ การลงทุนของ เอ็น ที เขาเนี่ย มูลค่ามากกว่า สามแสน ล้านนะครับ แต่วันนี้การที่เราเข้ามาเป็น dealer นะครับ เราใช้เงินเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ครั้งเดียวตลอดชีวิตครับ ที่บอกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตนี่คือนี่คือสโลแกน นะครับเราเปิดสิทธิ์การเป็น dealer เหมือนกับเราเปิด shop นั่นแหละแต่เราไม่ต้องมีหน้าร้านเราไม่ต้องมีพนักงานเราไม่ต้องสต็อกซิมเราไม่ต้องมีค่าเช่า ฉะนั้นค่าใช้จ่ายต่างๆมันก็เลยไม่เกิดขึ้นครับ มันจะมีแค่ค่าที่เราจะต้องใช้เน็ตรายเดือนนะร่วมกับบริษัทเดือนละ สองถึงสามร้อย ครับแค่นั้นเอง นะครับหรือว่าจะเติมเงินเดือนละห้าสิบบาทก็แค่นั้นเองซึ่งเราก็เติมกันอยู่แล้วครับ นะครับมันเป็นอย่างนั้นฉะนั้นวันนี้ครับ โอกาสนี้มันมันไม่ได้ยาวนะโอกาสดีๆสำหรับช่วงนี้ โดยเฉพาะคนที่อายุเกินหกสิบปีที่ผมมาพูดวันนี้เพื่อเราจะได้รับสวัสดิการร่วมกับกับทางบริษัทเนี่ย คนที่เกินหกสิบปีให้รีบ ให้ใช้คำว่าให้รีบให้เร็ว ให้ด่วนก่อนสิ้นเดือนนี้ครับ เพราะถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมันจะสายไปแล้วท่านจะไม่มีโอกาสท่านจะไม่มีสิทธิ์ ท่านจะได้แต่มองตาปริบๆครับ มองตาปริบๆครับ ไม่มีสิทธิ์นะ ท่านจะได้เป็นแค่ลูกค้าละ ท่านจะไม่ได้เป็นเป็นคู่ค้าเหมือนกับผมเหมือนกับ dealer หลายๆท่าน ตอนนี้ dealer เนี่ยอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ มีครับ นะใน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 รุ่นแรกๆที่รับสมัครเข้ามา สิบแปด ปีถึง เก้าสิบ ปีก็มีครับ เป็นได้ครับนะครับก็แค่มีโทรศัพท์แล้วก็เติมเงินเดือนละห้าสิบบาทก็ได้เป็น dealer แล้วก็ก็ขยายเล็กๆน้อยๆก็ได้แล้วครับ นี่ในการเป็น dealer แล้วก็ได้สิทธิ์เขาเรียกว่าเป็นสมาชิกของสหกรณ์ แล้วก็จะได้สิทธิ์การ ของเรื่องของฌาปนกิจ อีกต่อหนึ่ง นี่ไงฮะนี่ไง นะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาเราไม่ได้เป็นข้าราชการเราไม่ได้มีสหกรณ์ ที่คอยหนุนหลังเรา ไปกู้ยืมก็ยากต้องเอาหลักทรัพย์ไปค้ำประกันประกันอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วฌาปนกิจส่วนใหญ่ เกษตรกรก็จะอิงอยู่กับธกสครับซึ่งจ่ายได้ประมาณ สองแสน เนี่ยนะครับแต่ปีหนึ่งนี่เก็บสองครั้งครั้งละ สองพัน สองพันห้าร้อย ปีหนึ่งก็ร่วม ห้าพัน นะครับ พอท่านเสียชีวิตได้เท่าไหร่ก็ประมาณ สองแสน หักนั่นห้านี่ก็แสนกว่าบาทครับ อันนั่นคือนั่นคือนั่นแหละสิ่งที่เรา เกษตรกรพอจะมีพอจะได้บ้าง นะครับแต่ถ้าเป็นที่อื่น ยากครับเพราะเราไม่ใช่ทหารเราไม่ใช่พยาบาลเราไม่ใช่ครูเราก็ไปเป็นสหกรณ์กับเขาไม่ได้ มันเป็นลักษณะนั้นนะครับฉะนั้นครับวันนี้ครับ เวลามันจำกัด เวลามันจำกัด มันด้วยเงื่อนไขของเวลาเพราะว่าถ้าเราจะเปิดรับยาวว่าไม่จำกัดอายุมันก็คงไม่ได้ครับ เพราะสหกรณ์เนี่ยเขาก็จะมีหลักเกณฑ์ของเขาว่าอายุไม่เกินเท่าไหร่คนที่จะเป็นสมาชิกสหกรณ์ นะครับก็ต้องเข้าเงื่อนไขสิบแปดปีถึง หกสิบปีนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านตอนนี้หกสิบเอ็ดปีแล้วให้ท่านรีบสมัครครับ ให้รีบสมัคร มันจะเสียดายโอกาสนะครับสำหรับค่ำคืนนี้พอหอมปากหอมคอนะครับไปคิดเป็นการบ้านนะครับสำหรับคนที่ฟังคลิปนี้อยู่ ผมไม่ได้พูดเล่นๆนะครับ อ่าผมไม่ได้พูดเล่นๆผมพูดจริงๆนะครับเดี๋ยวรอให้ทางบริษัทประกาศเป็นทางการแต่ถ้าเมื่อถ้าบริษัทมาประกาศเป็นทางการวันที่หนึ่ง ตุลาตึ้งขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นท่านก็สมัครไม่ได้แล้วครับ ถ้าท่านอายุเกินท่านก็สมัครไม่ได้ แต่ถ้าท่านอายุหกสิบอ่าท่านสมัครตอนไหนก็ได้ครับก่อนมันก่อนจะปิดโครงการในเฟสที่หนึ่ง นะครับถึงท่านถึงจะได้เป็น dealer นะแต่ถ้าเขาปิดโครงการแล้วท่านก็ไม่ได้เป็นอีกเหมือนกันนะครับมันมีเวลาไปถึงสามสิบเอ็ดมีนาปีหกห้านะครับสำหรับ dealer นะคนที่อายุไม่เกินหกสิบแต่ถ้าใครเกินหกสิบครับ สิ้นเดือนนี้ deadline แล้วครับหมดสิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์นะ ท่านแอคอาร์ตไม่ได้แล้วครับจริงๆถ้าท่านเข้ามาอยู่ในโครงการซิมสุขท่านจะได้อะไรเยอะแยะ นะครับสมมติว่าท่านอายุหกสิบห้าปี ท่านอายุหกสิบห้าปีท่านสมัครเข้ามาเนี่ย ท่านอาจจะขยายธุรกิจการเป็น dealer ไม่ได้เยอะแต่ท่านมีสินค้าหนึ่งชิ้น ท่านก็เอาสินค้าของท่านมาวางขายได้ฟรีอ่ะ คนหนึ่งล้านสองล้านในอนาคตเนี่ยเขาเห็นสินค้าของท่านน่ะ เขาซื้อท่านน่ะเดือนละหมื่นชิ้นถ้าชิ้นหนึ่งมันชิ้นละสิบบาท ท่านมีรายได้เดือนละแสนแล้วนะครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับ แต่ถ้าท่านไม่เข้ามาในกลุ่มอย่างเนี้ย ท่านจะไปวางขายที่ไหน ในโลกออนไลน์ท่านยิงเพจท่านยิงเป็นเหรอ แล้วถ้าจะยิงเพจเสียเงินเดือนเท่าไหร่มันคุ้มกันหรือเปล่า นะครับแต่ถ้ามันมาอยู่ถ้าสินค้าเรามาอยู่ในแพลตฟอร์มของช็อปออนไลน์ของโครงการซิมสุขเนี่ย dealer อย่างผมหรือ dealer หลายๆท่านเนี่ยที่ที่อยู่ในโครงการเขาก็จะเห็นสินค้า ของท่านที่ท่านเอามาวางจำหน่าย เนี่ยก็มันก็เป็นอีกช่องทางนึง ที่ท่านจะมีรายได้นะในกรณีที่ท่านไม่สามารถขยายสาขาได้มากเท่าคนอื่นแต่ท่านก็มีที่ยืนในในโครงการเนี่ยฮะ อืมอันอันนี้มันมันก็ให้เป็นการบ้านนะให้ท่านคิดนะครับให้ท่านคิดเพราะว่าวันนี้โลกของการค้าขายเนี่ยคุณจะค้าขายอะไรมันก็ต้องใช้โทรศัพท์ ต้องใช้โทรศัพท์ตอนนี้ทุกอย่างธุรกรรมต่างๆมันผ่านโทรศัพท์หมด เนี่ยเครื่องเดียวเนี่ย นะครับ โอนเงินซื้อขายอะไรต่างๆสั่งสินค้ามันอยู่ในโทรศัพท์แล้วมันต้องใช้สัญญาณเน็ตไหมฮะ มันต้องใช้ มันต้องใช้สัญญาณเน็ตครับ ถ้าโทรศัพท์ไม่มีสัญญาณเน็ตมันก็เหมือนอ่าค้อนค้อนหนึ่งอะครับโทรออกไม่ได้ อ่า เล่นไลน์ไม่ได้เล่นเฟซไม่ได้ตายเลยครับ ใช่ไหมฮะ ต้องเติมเงินเข้าไปต้องมีสัญญาณเน็ตครับ ถ้าเติมเงินอย่างเดียวไม่สามารถเล่นเน็ตได้มันก็เหมือนโทรศัพท์รุ่นเก่าครับรุ่นปุ่มกดนะครับ มันจะเล่นเฟซเล่นไลน์ได้ไหมไม่ได้ครับแต่ตอนนี้มันมาสมาร์ทโฟนแล้วเนี่ยเราจะสมัครอะไรต่างๆของของรัฐบาลเนี่ยอะไรนะ คนละครึ่งอ่าอะไรเนี่ย หรือแม้แต่ขั้งลงทะเบียนฉีดวัคซีนมันก็ผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนทั้งหมดแล้วนะครับมันมายุคนี้แล้วมาถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ซึ่งซึ่งเราปฏิเสธการใช้โทรศัพท์ไม่ได้ฉะนั้นครับเมื่อใช้แล้วแล้วมีโอกาสอย่างเนี้ย ผมอยากให้ทุกคนเล็งเห็น ว่าเราจะได้อะไร จากการเข้าร่วมนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมขอยุติการพูดเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่เข้ามาฟังหรือฟังย้อนหลังก็ สนใจก็ทักมาที่ผมได้เลยนะครับขอบคุณมากสำหรับค่ำคืนนี้ขอขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับขอบคุณนะครับท่านต่างๆที่เข้ามารับฟังนะครับพี่หนุ่ยนะครับอุบลนะครับ พี่อับบาสนะครับ เพื่อน จักรานะครับ ทรสามห้านะครับแล้วก็คุยประสบศิลป์นะครับที่เข้ามาชมนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ก่อนนอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ